กลางลาสเวกัสนะครับ เราอยู่ที่สตริปนะ เราเก็บบรรยากาศ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn.
โอ้โหโหเฮ้ยอยู่ในเลนอยู่ในเลนโอ้โห ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปลาสเวกัสนะครับ ที่แรกของวันนี้เดี๋ยวเราจะแวะไปที่ Seven Magic Mountain นะครับ เดี๋ยวทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าคืออะไรนะ ตอนนี้เราวิ่งเริ่มมาชานเมืองแล้ว ใช้เวลาจากที่พักเราไปประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง แล้วจาก Seven Magic Mountain ไปที่ลาสเวกัสอีกครึ่งชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นนะครับ เก็บบรรยากาศระยะทางไปเรื่อยๆนะ
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
ตอนนี้เราพักรถครับที่ Starbucks นะครับนี่
My heart it race. So catch me if I fall.
มันเติมเต็มถังหรือเปล่าวะ อืมอืมบอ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  บอ ออก คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเราอ่ะไปเติมน้ำมันใช่ไหมเราเติม หกสิบจุดศูนย์ห้า เราก็เดินมาบอกมัน มันก็อารมณ์ไม่ค่อยดี มันก็คิดว่าเราไม่เข้าใจมัน เรามาบอกว่าเราเติม หกสิบจุดศูนย์ห้า แต่บัตรมันตัดเราแค่ สามสิบ นะ มันคุยไปคุยมา สามคนบอกเราให้ไปโอเคโก เออ ดีเว้ย ตอนนี้เราอยู่ Rest Area นะครับ ที่ USA นะ ผมว่า Rest Area บ้านเขาก็เหมือนกับ จุดพักรถที่มีเฉพาะห้องน้ำอะทางมอเตอร์เวย์เข้าเข้ากรุงเทพก็จะมีลักษณะแบบ Yes. แต่ก็ค่อนข้างมีกลิ่นและเหม็นอยู่พอสมควรนะ นี่ครับมีตู้ให้กดของไว้นะทำเพื่อแบบป้องกันการโจรกรรมเลยนะเนี่ย นี่บรรยากาศวิวนะ ถ้าใครจะมาลาสเวกัสต้องผ่านจุดนี้แน่นอนนะครับ ถ้าอยากเข้าห้องน้ำเนาะ ทางออกที่ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ มาเข้าได้เลย
I'm falling fast, sitting here praying that this
มันเป็น on the way ที่เราจะไปลาสเวกัสนะ ก็คือถึงก่อนลาสเวกัสสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ก็คือเราบรรยากาศเที่ยงเลยร้อนมากๆนะครับ เราเราจะเดินไปดูหินเจ็ดก้อนครับ หลังจากที่เราเคยไปดูที่อังกฤษแล้วเหมือนกันนะ อันนั้นเป็น Stonehenge นะ เป็นหินที่เกิดโดย ฝีมือมนุษย์ หรือสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เราไป search กันดูนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์นะ เพราะว่ามันเป็นสีขนาด อันนี้เราเดานะข้อมู เราอาจจะเชื่อถือไม่ได้นะ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ Seven Magic Mountain นะครับ ก้อนหินเจ็ดก้อนทั้งนี้ พามพาม ใครจะไปลาสเวกัสต้องแนะนำนะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านนะ ก่อนไปลาสเวกัสไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเอง หรือประมาณสัก สามสิบสี่สิบไมล์ได้
You got it all on tap, I'm loving your vibe.
นะครับ นี่ใครมีโอกาสมาที่ Seven Magic Mountain นะครับ ต้องมาผ่านกันเลย
Your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast.
บรรยากาศนะครับที่ Las Vegas Premium Outlet
Wow. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
เนี่ยในนี้ก็มีที่จอดใหญ่
ตอนนี้ยามจะหกโมงเย็นนะครับ นี่แสงสีสันที่ลาสเวกัส มาแล้วนะครับ นี่ ลาสเวกัส ตอนนี้เราอยู่ใจกลางลาสเวกัสนะครับ เราอยู่ที่สตริปนะ เราเก็บบรรยากาศในยามค่ำคืนให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าครับ แสงสีเสียงมาพร้อม เขาเรียกว่าเมืองบาปนี่เอง คาสิโน อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down
เมื่อกี้เราไปกิน Panda Express นะครับ ไปลุยกันต่อ
the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ครับด้านหลังครับหอไอเฟลนะครับนี่ที่ปารีสนะครับ มา กลางถนนลาสเวกัสนะครับนี่เรากำลังเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะบรรยากาศยามค่ำคืนครับ เป็น nightlife จริงๆเมืองนี้ อ่า เราพาทุกคนมาที่ The Venetian นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราเดินมาถึง Venetian หรือเวนิสแล้วนะครับ ในด้านหลังก็จะเป็นเรือ Gondola นะ จากอิตาลีนะ ต้องยอมรับว่าการมาลาสเวกัสนี่รู้สึกเลยว่าเขาจำลองทุกประเทศทุกเหตุการณ์เหมือนจริง ๆ ครับ คุณไม่ต้องไปถึง ยุโรปไปแล้วคุณมาอเมริกาเก็บครบจบทุกเรื่องครับ โอเค
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life.